สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพาท่านผู้ชมมาพบกับอนาคตพ่อพันธุ์ชาโลเล่นะคะ จะมีตัวไหนกันบ้างไปชมตัวแรกกันเลยดีกว่าค่ะ มาดูน้องคนนี้กันเลยดีกว่านะคะ น้องคนนี้อายุ เก้า เดือนค่ะ เรามาดูลักษณะเด่นของน้องคนนี้กันนะคะ น้องคนนี้เป็นชาโลเล่เลือดสูง พ่อของน้องเขานะคะ มิสเตอร์ฟาลคอน อี ที นะคะ ส่วนแม่ของน้องเขานะคะ ซี NC หนึ่งห้าห้า นะคะ น้องคนนี้อายุเพียง เก้า เดือนเท่านั้น เพิ่งหย่านมมาเมื่อวานนี้ นี่แน่ดูลักษณะความเป็นชาโลเล่นะคะ กล้ามนงกล้ามเนื้อเอ่ยลำตัวที่ยาวเหยียดเอ่ย ลักษณะกล้ามเนื้อตูดมาแล้วนะคะ ร่องตูดเออ ร่องกล้ามเนื้อของก้นนะคะ บั้นท้ายเอ่ย กล้ามเนื้อส่วนสันคอเอ่ย สันไหล่เอ่ย สันหลังเอ่ยมาแล้ว อนาคตเป็นพ่อพันธุ์ที่ดีแน่นอนนะคะ ดูได้ตรงชีทนะคะ ที่กระชับ นี่ ชีทกระชับและองศาลึงที่สวยงามมากๆนะคะ แถมไข่ของน้องเขายังลงมาคู่กันทั้งสองใบเลย ลักษณะไข่สวยมากค่ะ องศาลึงก็สวยค่ะลำตัวยาวมากนะคะ น้องคนนี้อายุเพียง เก้า เดือนเท่านั้น เพิ่งจะได้กินอาหารเต็มๆ เมื่อไม่นานมานี่เองดู ดูความเติบโตนะคะ ไม่ธรรมดาจริงๆ ข้อขาแข็งแรงด้วยนะคะ ลำตัวยาวมาก แปลว่าเขาบรรจุมัดกล้ามเนื้อได้เยอะนะคะ แล้วเขาก็จะส่งต่อพันธุกรรมนี้ให้ลูกเขาแน่นอนนะคะ ลักษณะข้อขาก็ดีนะคะ ไม่อ่อนไม่งอ นี่แปลว่าเขาจะขึ้นทับแม่พันธุ์เนี่ยได้ และรับน้ำหนักตัวเองได้อย่างสบายๆนะคะ สวยงามมากจริงๆ น้องคนนี้อายุเพียง เก้า เดือนเท่านั้นท่านผู้ชม เด็ก เก้า เดือนยังได้ขนาดนี้เนี่ยถ้าโตขึ้นมาอีกหน่อยนะ โอ้โห ไม่อยากจะบรรยายเลยว่าความสวยน้องเขานี่จะไปหยุดอยู่ที่ตรงไหนนะคะ แนะนำท่านผู้ชมเลยใครที่กำลังมองหาพ่อพันธุ์อนาคตพ่อพันธุ์ชาโลเล่นะคะ ที่จะเอาไปปรับปรุงเนื้อในฟาร์มเรานะคะ เพื่อที่จะขายได้เป็นเนื้อที่ดีขึ้นนะคะ แนะนำน้องคนนี้เลยนะคะอายุเพียง เก้า เดือนเท่านั้นนะคะ พ่อของเขาคือฟาลคอน แม่ของเขาคือ ซี NC หนึ่งห้าห้า นะคะ อนาคตพ่อพันธุ์ชาโลเล่ของเรานั่นเองค่ะเอาล่ะค่ะท่านผู้ชม เรามาดูตัวต่อไปกันเลยดีกว่านะคะ น้องคนนี้เป็นพ่อพันธุ์ชาโรเล่เลือดร้อยนะคะ อายุ สิบ เดือนและมาดูกันลักษณะเด่นของน้องเขากันเลยดีกว่านะคะมาดูลักษณะเด่นของน้องคนนี้กันดีกว่า โอ้โห นี่ขนาดวัว สิบ เดือนนะคะ คุณพี่ วัว สิบ เดือนอะไรจะขนาดนี้ ทั้งไข่เอ่ย ทั้งลึงเอ่ย สิบ เดือนจริงหรือเปล่า คุณพ่อของน้องเขานะคะ มิสเตอร์เฟอร์รี่ อี ที นะคะ แม่ของเขาเนี่ย คิว อี สามสามนะคะ ซึ่งน้องเขาเนี่ยเป็นชาโลเล่เลือดร้อยนี่ที่ทนแดดทนฝนอยู่ที่ประเทศไทยแบบนี้ จะหาได้ที่ไหนนอกจาก NC ณรงค์ชัยฟาร์มค่ะ อายุ สิบ เดือนนะคะ มาดูลักษณะเด่นของน้องเขา ชีสกระชับนะคะลำตัวยาวมากค่ะท่านผู้ชมไข่สวยมาก แปลว่าน้องเขาเนี่ยจะผลิตอสุจิเป็นพ่อพันธุ์ที่ดีในอนาคตได้นะคะ แถมกล้ามเนื้อนะคะดูนะคะ กล้ามเนื้อสะโพกกล้ามเนื้อบั้นท้าย กล้ามเนื้อตูดนะคะ เป็นร่องแล้วนะ นี่อายุ สิบ เดือนนะเพิ่งหย่านมเมื่อวานเมื่อวันก่อนนี่เองนะท่านผู้ชม เวอร์มากนะคะ น้องคนนี้ทั้งสันคอสันไหล่นะคะ กล้ามเนื้อ อกเอยกล้ามเนื้อหลังเอยนะคะ ดูลำตัวนี่อย่างกับสี่เหลี่ยมผืนผ้าแปลงลบกระดานเลยทีเดียว แน่นอนจริงๆนะคะ น้องคนนี้อายุ สิบ เดือนเท่านั้นชาโลเล่เลือดร้อยนะคะ ก็สมกับความเป็นวัวยุโรปวัวเนื้อนะเนาะที่แบบโอ้โหลำตรงลำตัว อาจจะมีน้ำลายยืดน้ำลายเหยนิดหน่อยนะคะ เนื่องจากน้องเป็นเลือดร้อย แต่ทนแดดทนฝนประเทศไทยได้ เอ๊ะยังไงไม่ใช่ธรรมดานะ น้องคนนี้ ข้อขาน้องเขานะคะ แข็งแรงมากข้อขาอยากจะบอกว่าเด็กเด็กๆชุดนี้นี่ข้อขาแข็งแรงทุกตัวเลยนะคะ ข้อขาแข็งแรงเนี่ยก็แสดงลักษณะเวลาที่ขึ้นทับพ่อพันธุ์นะคะเขาเออขึ้นทับแม่พันธุ์นะคะเขาจะมีการทรงตัวแล้วก็รับน้ำหนักตัวเองได้ดีนะคะ ไม่อ่อนไม่งอเลยข้อขาเวลาขึ้นทับแม่พันธุ์ก็จะไม่ไม่ขาเจ็บนะคะลดโอกาสบาดเจ็บหลังจากขึ้นแม่พันธุ์นี้ก็จะน้อยเพราะว่าข้อขาเขาแข็งแรงนะคะสำหรับใครนะคะกำลังมองหาอนาคตพ่อพันธุ์ชาโลเล่นี่นี่นี่ดูตะหนอกตรงคอนะคะวัวยุโรปเป็นวัวไม่มีตะหนอกนะคะ แต่น้องคนนี้มีตะหนอกโผล่เอ๊ะยังไง เพราะว่าน้องเขามีกล้ามเนื้อสันคอที่แข็งแรงนะคะ กล้ามเนื้อนี่แข็งแรงมากแปลว่าเขานี่จะส่งต่อพันธุกรรมนี้นี่ส่งต่อไปให้ลูกได้อย่างแน่นอน ลูกเขานี่ก็จะสวยเนื้อเยอะแบบเขานะคะ เรียนท่านผู้ชมสำหรับใครที่กำลังอยากจะปรับปรุงพันธุ์เนื้อในฟาร์มนะคะ แนะนำเลย มาติมาชมกันได้นะคะ อาจจะมาแล้วโอ้ยสวยสะอ่อนอยากได้จังซ่านแล้วคันว่าเจอโตจริงเออมาพออุ้ยงามเท่โตยังสิคือซื้อเอาไปฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะ
เรามาดูตัวต่อไปกันเลยค่ะ
ตัวต่อไปนะคะน้องคือชาโลเล่เลือดร้อยนะคะท่านผู้ชมอาจจะยังไม่เคยเห็นแต่มีที่นี่ NC ณรงค์ชัยฟาร์มชาโลเล่เลือดร้อยที่ตัวใหญ่และแข็งแรง NC ศูนย์หนึ่งสอง นะคะชาโลเล่เลือดร้อยอายุหนึ่งปีแปดเดือนแล้วตอนนี้พ่อของเขาคือโมก้าแม่ของเขาคือ NC ศูนย์ศูนย์หนึ่ง NC ศูนย์ศูนย์ ก็คือแม่พันธุ์ชาโลเล่เลือดร้อยเหมือนกันนะคะที่ได้ลูกออกมานี่เรามาดูลักษณะเด่นของน้องเขากันเลยดีกว่าค่ะตัวนี้พร้อมใช้งานซื้อไปทับได้เลยจะบอกให้ชาโลเล่เลือดร้อยนะคะตัวนี้น้องเป็นเลือดร้อยชาโลเล่พ่อพันธุ์เนื้อที่ เราทุกคนตามหาพ่อพันธุ์ที่ให้เนื้อได้อร่อยมากว้ายตายแล้ว พ่อพันธุ์ที่ให้เนื้อได้คุณภาพดีและสูงมากนะคะไข่นี่ยาวโอ้ไข่นี่ลักษณะสวยมากเลยนะคะ พ่อพันธุ์ชาโลเล่ที่จริงใจต้องอย่างนี้ขนหน้าหยิกหยิกหยองหยองกล้ามเนื้อแน่นแน่นลำตัวยาว ตูด ใหญ่ ข้อขาแข็งแรง อายุหนึ่งปีแปดเดือนแล้วนะคะอายุหนึ่งปีแปดเดือนนี้ก็ประมาณสิบหกปีสิบหกเดือน สิบหกเดือนพร้อมใช้งานเลย พ่อพันธุ์เลือดร้อยนะคะ พ่อพันธุ์ที่พร้อมใช้งานได้เลยแบบนี้แถมเลือดร้อยชาโลเล่แบบนี้ราคาเท่าไหร่คะน้องน็อต
ราคาเริ่มต้น แปดหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ
แปดหมื่นบาทค่ะ ก็อย่างที่บอกเข้ามาต่อรองกันได้หน้าฟาร์มนะคะเถ้าแก่เราใจดีค่ะอยากได้ชาโลเล่เลือดร้อยที่สามารถนำไปทับคุมฝูงกับแม่พันธุ์เพื่อปรับปรุงพันธุกรรมเพื่อปรับปรุงคุณภาพเนื้อของฟาร์มเราเพื่อที่จะได้ขายเป็นวัวเนื้อได้เนี่ยก็ต้องมาดูที่นี่เท่านั้นล่ะค่ะพ่อพันธุ์ชาโลเล่ที่จริงใจกล้ามเนื้อคอนะคะคุณผู้ชมจะบอกให้เดี๋ยวจะ close up คอให้ดูนี่ ตัวใหญ่ขนาดนี้แต่เชื่องมากนะคะขี่ได้เดี๋ยวให้นิดหน่อยไปขี่ให้ดู ลำตัวยาวมากแปลว่าเราเนี่ยแปลว่าเขาเนี่ยบรรจุมัดกล้ามเนื้อได้เยอะมากแปลว่าน้ำหนักซากเขาเนี่ยจะเยอะมากนะคะเกิดเราอยากเอาไปขายเนื้อเนาะลักษณะลึงและ องศาลึงนะคะดีมากนะคะเหมาะที่จะขึ้นทับแม่พันธุ์ได้นะคะแถมชิดก็กระชับสวยด้วย ลำตัวลึกมากนะคะ กล้ามเนื้อขาเอ่ยกล้ามเนื้อหลังเอ่ยล่องตูดเอ่ยตูดเอ่ยโอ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 นี่ ตอนนี้มีความกำหนัดแล้วนะคะนี่เราแค่แยกนะคะไม่ได้ให้อยู่กับตัวเมียนะคะถ้าเกิดอยู่กับตัวเมียก็คือได้ลูกไปแล้ว ทับไปแล้วแต่นี้เราแยกไว้ก่อนดีกว่าเรายังใช้พ่อพันธุ์ของเราอยู่นะคะเราก็เลยจะปล่อยน้องตัวนี้ เข้ามาดูเลือกชมเข้ามาชมตัวจริงสวยๆกันได้ที่ฟาร์มเลยนะคะแปดหมื่นนี่อาจจะไม่ต่อเลย เออมาเจอแล้วก็โอ้โหแบบนี้แบบแปดหมื่นนี่เอาเอาไปใช้ได้เลยทับได้เลยได้ลูกได้เลยซื้อเลยจริงไหมคะน้องน็อต
จริงค่ะ
เลิศสวยมากค่ะ ไม่อยากจะโม้เลย เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะท่านผู้ชมสำหรับอนาคตพ่อพันธุ์ชาโลเล่ของเราทั้งสามตัวมีตัวไหนถูกตาต้องใจกันบ้างหรือเปล่า ก็ต้องมีอยู่แล้วล่ะเนาะ
จริง
จริงเพราะมันสวยต้องตากันขนาดนี้เอาเป็นว่าคลิปหน้านะคะท่านผู้ชมเนี่ยอยากจะ ไปพบกับอนาคตพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ตัวไหนเนี่ยเดี๋ยวเราจะพาไปชมกันนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจพ่อพันธุ์นะคะสามารถ walk in เข้ามาที่ NC ณรงค์ชัยฟาร์มได้เลยนะคะเปิดทุกวันนะคะตั้งแต่ แปดโมงครึ่งถึง สี่โมงเย็นนะคะสามารถ walk in เข้ามาคุยกับเถ้าแก่แล้วมาต่อรองราคาหน้าคอกได้เพราะเถ้าแก่ใจดีมากค่ะ หรือสำหรับลูกค้าท่านใดที่ไม่ไม่ไม่สะดวกมานะคะ ก็สามารถทักได้ที่เพจ Facebook NC ณรงค์ชัยฟาร์มนะคะ ก็จะมีแอดมินคอยตอบลูกค้าตลอด มีส่งข้อมูลส่งรูปภาพส่งข้อมูลวัวที่ท่านสนใจให้ดูแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้คลิปนี้นะคะ เราสองคนขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ